อะไร เช้านี้แดงมาปะเช้านี้แดงมาหาชาปะฮะแดงมาหาชาชาไหมไหนคุยกันก่อนดิเดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วเช้านี้แดงมาปะหนูแดงมาหาชาไหม นะ นี่แม่จะบอกอะไรให้ หนูแดงอ่ะไม่ได้มาหาชาหรอก หนูแดงอ่ะมาหาแม่ หนูแดงอ่ะมาหลอกกินขนมทุกวันเลย รู้ไหม ฮะ <laughs> มีเสียงในลำคอนี่ไม่ต้องฟังไม่ได้หันมาฟังแม่ <laughs> หันมาฟังแม่ ชาต้องฟังแม่นะ แม่เป็นคนเดียวที่ไม่หลอกชาหนูแดงหลอกชาหันมาฟังแม่ หนูแดงอ่ะไม่มาหาชาหรอกหนูแดงอ่ะมาหาแม่หนูแดงอ่ะมาหลอกกินขนมชาทุกวัน รู้เรื่องไหมเพราะฉะนั้นจำใส่กะลาหัวไว้ หนูแดงอ่ะมาหาแม่ไม่ได้มาหาชา รู้เรื่องไหม <laughs> หันมารับความจริง หันมารับความจริงรู้เรื่องไหมอะ รู้เรื่องไหมเพราะฉะนั้น ถ้าต่อไปนี้หนูแดงมาไม่ต้องดีใจแล้วนะเพราะว่าหนูแดงไม่ได้มาหาชาหนูแดงอะมาหาแม่ ฟังแม่หันมาฟังแม่รู้เรื่องปะเนี่ยรู้ รู้นะรู้แบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ <laughs> รู้แบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ ไม่ต้องไปสนใจแล้วหนูแดงอะรู้เปล่าแม่กำลังหาแฟนให้ใหม่นะโมจิสวยโอเคปะ โมจิเป็นพันธุ์เดียวกับชาด้วยนะโอเคไหม โอเคเปล่าเดี๋ยวแม่จะให้ไป featuring กันโอเคไหมโอเคเปล่า โอเคโอเคโอเคโอ้รักลูกรักโอ้สงสารลูกชาย ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูแดงไม่เป็นไรปล่อยหนูแดงไปนะลูกนะให้หนูแดงไปเจอทางที่ดีนะชาไม่ใช่ทางของหนูแดงนะลูกนะโอเคปะ รัก <laughs> ดูหน้าเขาดิ <laughs> แม่มุ้ยขำหน้าเฮียเวลาแม่มุ้ยคุยกับเขานะเขารู้เรื่องนะคะ โอเคนะเดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะไม่ต้องคอยหนูแดงแล้วนะเช้านี้เขาลงมาคอยหนูแดงหนูแดงไม่มาไงเช้านี้เขาลงมาคอยหนูแดงไม่มา นางก็เป็นอย่างนี้แหละสแมนแตนมาวันหายไป3 วันก็รักเขาไงไหนจุ๊บก่อนแม่ไปทำงานแล้วโอ้จุ๊บก่อน แม่ไปทำงานก่อนนะครับโอเคไหมโอเคเดี๋ยวคุยกัน โอเค <laughs> อืม